สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊ม นี่ผู้โดยสารจะมาดูน้ำกัน
วัดรถชน
โอ้ยไม่หรอกรู้ดี น้ำท่วมแล้วค่ะปริ่มเลย ปริ่มคลองเลยตรงนี้เห็นไหม การไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้คือการไม่อยู่แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นจะมาเป็นคันดินคันเอ่อ ดินลูกรังค่ะจะกั้น ทางตรงนั้นเลย ทางระหว่าง
ขอบถนน
ถนนเลยค่ะถนนใหญ่อะเป็นคันใหญ่เลยอะค่ะ
เอาโรงพยาบาล
นี่คือหน้าโรงพยาบาล ระบายน้ำไปฝั่งตะวันตกค่ะตะวันตกก็คือบ้านเราละตอนเนี้ย แต่ว่าตรงนี้เขาก็มีเตรียมเขาจะถม ดินลูกรัง น่าจะทำเป็นคันแนวเยอะๆค่ะไม่รู้จะทำทันหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อกี้ขับรถด้วยก็เลยตื่นเต้น อ๋อเนี่ยค่ะดูเดี๋ยวพามาดูน้ำตอนนี้ตะวันชอนชอนกล้องนะคะนี่คือบ้านพระสุขที่อำเภออินบุรี ก็กลัวหมากัดเหมือนกัน นู่นนะคะเห็นปะคะแมคโครก็ขุดดินในคลองอะค่ะขึ้นมาถมคือฝั่งนู้นนะฝั่งที่แมคโครหลังแมคโครไปก็คือฝั่งที่จะไปทางบ้านเราก็คือฝั่งตะวันตก ซึ่งตอนนี้ละค่ะ เนี่ยนะคะนี่คือคลองเล็ก ก็คือทางนู้นนะคะก็คือริมแม่น้ำที่ติดกับเจ้าพระยา นู่นนะคะนู่นตั้งเต็นท์อยู่บนถนนกันหมดแล้วค่ะ แล้วก็คือถนนนี่คือถนนเอ่อสายอ่างทองชัยนาทอ่างทองค่ะที่บอกนะคะนู่นนะคะตรงนู้นก็คือไปดูไม่ได้แล้วระบายน้ำกันอยู่ค่ะทางบ้านประสุขตรงนู้นก็คือที่ท่วมที่พวกนายกอะไรเข้ามาก็คือทางบ้านประสุขตรงนู้นนะคะ นี่นะคะก็จะเดิน เดี๋ยวพาเดินมาดิค่ะดูนะ เมื่อกี้กลัวหมาค่ะ ก็ไม่กล้าพาเดิน น้ำท่วมค่ะเนี่ยนะคะ คลองอะค่ะนี่คือคลองเล็กที่บอกอะค่ะที่ว่ามีกันน้ำแต่ตอนเนี้ยเขาก็เอาดินมาทำคันน้ำอะค่ะ แมคโครเห็นปะคะ เห็นแมคโครไหม นั่นค่ะมันจะชอนแสงหน่อยแมคโครกำลังกำลังกำลังเอ่อ ตักดินนะคะกำลังตักดินอยู่เห็นปะแมคโครตักดินนะคะนะช่วงตักอยู่นะคะ ก็ น้ำปริ่มเลยค่ะปริ่มคลองเลยนี่เป็นถนนเอ่อสะพานเหล็กที่เขาทำ เขาทำไว้นะคะ นู่นหาทำคันดินยาวไปแล้ว พ่อแม่อยู่ในรถค่ะไม่ได้ลงมาหรอกเดี๋ยวเรา มาดูค่ะเพราะว่าเราต้องขยับขยายของแล้วค่ะเตรียมเตรียมที่จะ เอาขึ้นที่สูง เพราะว่า เลยออกมาดูน้ำก่อนค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วรีบไปขนของขึ้นที่สูงก่อนนะคะ ก็จะมาดูน้ำเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย น้ำล้นตลิ่งแมคโคร โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบกลับไปขนของก่อนเนาะ มาดูน้ำและพาพ่อแม่มาด้วย โอเคก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุยกันต่อ ไปดูน้ำมาแล้วค่ะ โอ้ย เขาเตรียมแบบว่าเตรียมเอาไอ้กรวดนะคะ หินกรวดอะ จะมา จะมา เอ่อ วาง วางเป็นแนวคันกั้นน้ำอะค่ะ ยาว น่าจะยาว ไม่รู้ทำทันหรือเปล่าอะ เห็นมาที่หน้าโรงพยาบาลมีมา เพราะว่าเขากันทางด้านฝั่งคลองเล็กทางนี้แล้วเนาะ แต่ว่า เอ่อ มันล้นปรี่แล้วค่ะ เมื่อกี้นี้ให้ดูอาจจะเห็นภาพไหม มันชอนตะวันชอนตา ก็จะไม่เห็นภาพ เมื่อกี้ออกไปดูน้ำค่ะ แล้วก็แม่ก็ไปด้วย พ่อก็ไปด้วย จะอยากจะข้ามเจ้าพระยามากเลยอะ แต่เขาไม่ยอมข้ามกัน เขากลัว <laughs> กลัวเจ้าพระยา เขื่อนเจ้า ไอ้สะพานข้ามเจ้าพระยา กลัวพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เลยพาทำคลิปให้จบ เดี๋ยวก็ถ้ามันข้ามฝั่งก็ขยับขยายค่ะ ขยับขยาย นนต้นดอกรักนะ ที่รั้วเรามีดอกรัก เอ่อ ก็คงจะดูวันนี้ ดูพรุ่งนี้ คืนนี้แหละค่ะ จะพ้นไม่พ้นก็ นี่จะบอกว่าเดี๋ยวจะมาเก็บมะเขือ ดูคุยเรื่องน้ำไปเรื่องมะเขือแล้ว เห็นปะคะเนี่ย เห็นไหม มะเขือนี่ ลูกเบลอเลย เต็มเลยค่ะ ลูกอ่ะ เนี่ย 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 ได้สักโลนึงได้เลย เดี๋ยวมาเก็บนะพริกนะคะ เห็นพริกปะ นี่ของแม่เขาปลูกนะ แม่เขาก็มือขึ้นค่ะ มือเย็นปลูก ปลูกพวกนี้นะ จะได้กินเหมือนกัน เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะ แปลงร่างแล้วค่ะ ต้องใส่แขนยาว เดี๋ยวจะพา เอ่อ หลังจากไปดูน้ำแล้วก็มันก็เห็นเขากั้น ก็คิดว่าเขาคงไม่ปล่อยให้มาท่วมฝั่งนี้ เพราะฝั่งบ้านเราทางนี้ก็คือ ฝั่งตะวันตกนี่ก็จะเป็นตะวันค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยตอนนี้ ตะวันใกล้จะตกดินละ นี่ ท้องนาค่ะ ตอนนี้ข้างนอกเขาเริ่มจะ เอ่อ เริ่มไถค่ะ วันนี้เขาไถแล้ว เดี๋ยวเขาจะคลาด คลาดเสร็จแล้ว คลาดเป็นแปลงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะหว่านข้าว แต่คาดว่าคงต้องรอดูน้ำสักวันสองวัน เทปสะดุดละ <laughs> คลิปเริ่มสะดุดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามาดูเนาะ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ก็เข้ามาติดตามกันก็ดีใจค่ะ ก็สวัสดีผู้ติดตามที่จะเข้ามา หรือเข้ามาแล้ว ก็มีเข้าๆออกๆอะค่ะ ไม่รู้เป็นไง เขาคงมาดูแล้วเขาคงไม่สนุกอะ เขาคงไม่แฮปปี้ในการที่จะดูเนาะ ว่าเราคงไม่มีอะไรให้เขา เอ่อ ดูมากมาย ก็คุยเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ทำของเราอย่างนี้ คอนเทนต์ก็คือ คอนเทนต์ตาม ตามสบาย แต่ก็ไม่ให้ไร้สาระมากไป ก็จะคุยเรื่อง เอ่อ การป่วย การเจ็บ ชีวิตที่ต้องอยู่แบบคนเป็น เอส แอล อี โรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ โรคพุ่มพวงนะคะ ต้องกินสารสเตียรอยด์ ระงับความเจ็บปวดตลอด อ่า ขอบคุณนะคะ ไงเดี๋ยวถ้า ถ้าเทปหยุดไปก็คือลากันเลยแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้จะ จะเก็บมะเขือให้ดู เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน มะเขือต้นเราค่ะ